ครับก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับ KruArt อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ มี เนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับ คำศัพท์ที่นักเรียนคุ้นเคยนะครับ หรือคนที่สนใจคุ้นเคยที่จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ซึ่งวันนี้เรา เอาคำศัพท์เกี่ยวกับ ลักษณะบุคลิกภาพนิสัยนะครับของบุคคลนะครับ ที่จะมาอธิบายให้ฟัง โดยวันนี้เราจะมีประโยคตัวอย่างนะครับ ได้แก่เช่นคำว่าประโยคที่ว่า What's he like? What's หรือ What's she like นะครับ ซึ่งตัวอย่างที่จะให้ดูนะครับ อันที่หนึ่งนะครับเป็นประโยคคำถาม ที่จะใช้ นะครับ เช่น What's she like? What's he like นะครับ ซึ่งประโยคพวกนี้จะเป็นการถามเกี่ยวกับ บุคลิกภาพหรือนิสัยของบุคคลนะครับ ตามตัวอย่างที่ให้ตามสไลด์นี้นะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นประโยคตัวอย่างที่ นำเสนอให้ทุกคนได้เห็นนะเพื่อที่จะนำไปใช้ในการสื่อสารนะครับ การแต่งประโยคการถามตอบนะครับ ทีนี้เราไปดูคำศัพท์ที่ตัวอย่างที่จะให้นะครับ เป็นคำศัพท์ วันนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับคำศัพท์ที่จะใช้ นะคำศัพท์แรกนะครับได้แก่คำว่า นะครับคำว่า friendly friendly นะครับ friendly ก็ดูจากรูปภาพนะครับความหมายก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นทางบวกนะครับที่ความหมายแบบมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับมนุษยสัมพันธ์ที่ดีคำต่อไปนะครับ คำว่า funny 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 ก็จะแปลว่าเกี่ยวกับ ตลกเฮฮานะครับ ตลกเฮฮาเป็นลักษณะนิสัยใจคอของคนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคำศัพท์อีกคำหนึ่งนะครับคำว่า brave brave คำนี้ก็แปลว่ากล้าหาญนะครับกล้าหาญ ครับต่อไปครับคำว่า smart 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 ก็คือฉลาดหรือเก่งนะครับคำเหล่านี้ก็จะนำไปใช้ในการ แต่งประโยคได้นะครับสื่อสารกันได้ ต่อไปครับคำว่า confident confident ก็คือคำนี้เป็นคำที่หลายคนคุ้นเคยนะครับคำว่า confident ก็คือคำว่า ก็ความหมายก็คือการกล้าแสดงออกหรือมีความมั่นใจนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายก็จะมีการ ให้ นำไปแต่งเป็นประโยคนะครับคำถามคำตอบ ต่อไปครับคำว่า quiet quiet นะครับ quiet แปลว่าเงียบนะไม่พูดนะครับหรือเงียบขรึมนะครับ ต่อไปครับคำว่า kind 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 ก็แปลว่าใจดีนะครับใจดีมีเมตตา ต่อไปครับ คำนี้หลายคนก็คงชอบนะครับคำว่า clever clever แปลว่าเก่งนะครับส่วนใหญ่นักเรียนชอบใช้กันนะครับ คำต่อไปครับ hard working hard working อันนี้แปลว่าขยันขันแข็งนะครับมุ่งมั่นขยันขันแข็งนะคำนี้ก็หลายคนก็ชอบใช้กันนะครับคำต่อไป patient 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 นะครับแปลว่าอดทนอดทน ต่อไปครับคำที่ทุกคนคุ้นเคย polite polite ก็คือสุภาพเรียบร้อยนะครับสุภาพเรียบร้อย ต่อไปครับคำว่า reliable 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 นี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งครับที่น่าสนใจที่นำไปใช้ได้นะครับแปลว่าน่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือหรือเชื่อถือได้นะครับ อีกคำหนึ่งนะเป็นคำที่ทุกคนชอบใช้นะครับคำว่า serious serious แปลว่าจริงจังจริงจังนะครับ ต่อไปครับคำว่า self confident self confident มั่นใจในตัวเองนะครับมั่นใจในตัวเอง เดี๋ยวตอนท้ายจะมีประโยคคำถามตอบที่จะมาใช้นะครับ ต่อไปครับคำนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่คำว่า bossy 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 ก็คือเจ้ากี้เจ้าการนะครับ นักเรียนหลายคนก็คงเคยเห็นบุคคลลักษณะนิสัยประมาณนี้นะครับ bossy คำต่อไปนะครับคำว่า bad temper bad temper bad tempered bad tempered อารมณ์ไม่ดีหรือหงุดหงิดนะครับหงุดหงิดคำนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้แต่ว่าหลายคนก็ยังไม่คุ้นเคยนะครับก็เอาไว้เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะครับคำต่อไปครับคำว่า arrogant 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 ยโสหยิ่งยโสนะครับ ต่อไปครับคำสุดท้ายนะครับ ambitious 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 ก็คือการทะเยอทะยานนะครับคำนี้หลายคนเคยเห็นคำนี้อาจจะหลายคนก็จะเคยเห็นหลายคนก็ไม่เคยเห็นนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นคำศัพท์เพิ่มเติมให้นักเรียนหรือคนที่สนใจนะครับทีนี้มาดูประโยคตัวอย่างนะครับอย่างที่พูดไว้ตอนต้นนะครับ ประโยคตัวอย่างนะครับเราจะใช้ he และใช้ she ก็ได้ What's he like หรือ what's she like นะครับทีนี้เวลาตอบก็ต้องใช้เมื่อเราถามเกี่ยวกับบุคคลนะครับ he หรือ she นะครับในประโยคคำถาม ในประโยคคำตอบก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อถามถึง what's he like เวลาตอบเราก็ตอบเป็น he's like ไม่เป็นประโยคที่ว่า he likes นะครับ แต่เป็น he's like นะครับในลักษณะประโยคนี้จะเป็นการถามเกี่ยวกับบุคลิกภาพนะครับหรือนิสัยของคนนิสัยของบุคคลนะครับหรือจะใช้ what's she like เวลาตอบก็เป็น she's like แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์เช่น ยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นจะอธิบายเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่าง what's he like what she like นะแล้วก็ what does he like what does she look like นะครับเอาเรามาดูความหมายเมื่อกี้ที่ได้อธิบายไปเกี่ยวกับ what's he like what she like ก็เป็นการบอกลักษณะนิสัยใจคอของคนนะครับบอกลักษณะนิสัยใจคอนะครับส่วน อันนี้เป็นตัวอย่างนะ what's he like what's he like เวลาตอบก็ she's like หรือ he's like แล้วก็ตามด้วยลักษณะนิสัยใจคอเช่น What's he like ตัวอย่างเช่น What's he like He's like friendly He's friendly โอเค ต่อไปนะครับเป็นการถามในลักษณะที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ What does he like หรือ What does he look like หรือ What does she look like นะอันนี้บอกลักษณะหน้าตากายภาพภายนอก เมื่อกี้เราพูดถึงเกี่ยวกับลักษณะนิสัยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะภายนอก เวลาเราตอบใช้ประโยคคำถาม What does he look like? What does she look like? เวลาตอบก็ต้องเป็น She's like, she's look like, she's look like หรือ he's look like นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ เช่นยกตัวอย่างเช่น He has blonde hair and tall. She has blonde hair and tall. โอเคครับสำหรับเนื้อหาที่ได้อธิบายไปเมื่อกี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าถ้าหากใครมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม หรือมีข้อเสนอแนะ หรือมีคำศัพท์ที่น่าสนใจที่อยากจะให้อธิบายนะก็ติดตามทาง Facebook ของผมได้เลยนะครับ หรือทาง YouTube ก็ได้นะครับ ตามสไลด์ที่โชว์ให้เห็นณตอนนี้นะครับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ